สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน และคณะทีมตรวจคัดกรองเชิงรุก ออกหน่วยตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 เบื้องต้นด้วยวิธี Antigen Test Kit ในพื้นที่ตลาดสดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ตามนโยบาย Early Detection ตรวจให้มากตรวจให้ไว รีบคัดคนป่วยออกจากคนปกติกรณีมีผลทดสอบเป็นบวกจะทำการตรวจยืนยันซ้ำด้วยวิธี RT-PCR ถ้าผลเป็นบวกจะนำเข้าสู่กระบวนการรักษาติดตามและควบคุมโรคต่อไป ในวันนี้มีแม่ค้าในตลาดสดเทศบาล 3 และประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีทยอยเดินทางรับบริการตรวจคัดกรอง ซึ่งผลการตรวจคัดกรองค้นหาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ตรวจ 365 ราย พบผลบวก 1 รายทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีขอให้ประชาชนทุกคนเคร่งครัดในมาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง โดยการใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างไม่ไปในสถานที่แออัดหรืออากาศถ่ายเทไม่สะดวก และเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 วันที่ 4 กันยายน 2564 คณะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยนายชาชิวัฒน์ศรีแก้ว อธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานี ลงพื้นที่มอบชุด PPE และชุดวัดออกซิเจนปลายนิ้ว โดยจุดแรกคือที่โรงพยาบาลสนามวัดภูเขาแก้ว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายฤทธิสันเทพิทักษ์นายอำเภอพิบูลมังสาหารเป็นตัวแทนรับมอบนางรุ่งนภาชมเมืองพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าตึกผู้ป่วยโควิด -19 ร่วมรับมอบ ซึ่งทางโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารได้กล่าวขอบคุณ คณะกรรมการพี่น้องศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่เล็งเห็นความสำคัญของบุคลากรด่านหน้า และมอบชุดอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อร่วมต้านภัยโควิด -19 ในครั้งนี้ จากนั้นคณะได้เดินทางไปยังอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อมอบชุด PPE ชุดวัดออกซิเจนปลายนิ้ว น้ำดื่มและข้าวกล่อง ให้กับโรงพยาบาลอำเภอสิรินธร โดยมีนายอภัยวุฒิโสภากร นายอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นตัวแทนรับมอบ พร้อมกล่าวขอบคุณคณะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่เล็งเห็นความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรด่านหน้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อดูแลผู้ป่วยให้รอดปลอดภัยจากโควิด -19 ต่อไป เวลา 14 นาฬิกาคณะเดินทางไปยังอำเภอบุญทริก เพื่อมอบชุด PPE และชุดวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ให้กับโรงพยาบาลอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางจารุวรรณ พุทธิผล หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลอำเภอบุญทริก เป็นตัวแทนรับมอบ จากนั้นนายชาชิวัฒน์ศรีแก้ว อธิบดีศาลปกครองอุบลราชธานี พร้อมคณะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ เดินทางไปที่อำเภอเดชอุดม เพื่อมอบชุด PPE และชุดวัดออกซิเจนปลายนิ้ว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางโรงพยาบาลได้กล่าวขอบคุณคณะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล เพื่อช่วยในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด-19 ในพื้นที่สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นโรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภอ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือระดับทุติยภูมิ มีจำนวน 30-200 เตียง ดำเนินการโดยมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โดยโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เริ่มขึ้นในปี 2520 ในสมัยรัฐบาลศาสตราจารย์ธานินทร์ไกรวิเชียรเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีดำริที่จะสร้างโรงพยาบาลอำเภอขนาด 30 เตียง ในอำเภอท้องถิ่นธุรกันดารในขณะนั้นจำนวน 20 แห่ง ทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นของขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีอภิเษกสมรส 3 มกราคม พ.ศ. 2520 ปัจจุบันในประเทศไทยมีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่ง
เรานำเอาความรู้สึกวัตถุประสงค์ของโครงการนี้มา ให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าท่านได้ตรากตรำในเรื่องของการทำงานนะมาโดยตลอดนะครับ เราก็ อยู่ในแนวหลังนะฮะก็มีอะไรที่จะสนับสนุนพอที่จะสนับสนุนได้นะครับ ก็ได้รวบรวม ปัจจัยนะครับ อาจจะมีมูลค่าไม่มากนักนะฮะแต่ว่าโดยวัตถุประสงค์เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์มา
ประโยชน์ ใช้ประโยชน์มากได้มากเลยล่ะค่ะ
ครับมาช่วย
ค่ะเพราะว่าต้องการ เป็นอาวุธของเราค่ะ
มาช่วย
เพราะว่าใช่
ให้กำลังใจเป็นหลัก
หาซื้อยากเหมือนกัน
ครับ เราก็เห็นถึงความตั้งใจนะครับของทุกท่านก็อยากให้การปฏิบัติหน้าที่ของท่านนั้นนะฮะได้บรรลุวัตถุประสงค์และก็สำเร็จทุกประการนะครับ ขอมอบนะครับในส่วนนี้เป็นทางการอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยพันตำรวจเอกรินวัฒน์ ภูวัฒนติการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 พันตำรวจโทสิทธิพงศ์ศรีกุลบุตร ผู้บังคับกองร้อย ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 ร้อยตำรวจโทครองชัยยนดัน หัวหน้าชุดปฏิบัติการข่าวและป้องกันปราบปรามยาเสพติด ร้อยตำรวจโทครองชัยยนดัน หัวหน้าชุดปฏิบัติการข่าวและป้องกันปราบปรามยาเสพติด กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 ดาบตำรวจอาเขตแจ่มจันทร์ 10 ตำรวจเอกณัฐพงษ์สุดชา 10 ตำรวจเอกอัตพลชัยมัชชิม 10 ตำรวจเอกยุทธพิชัยนาพิมาย 10 ตำรวจเอกกิติศักดิ์พรหมเจ้าหน้าที่ ชปข.ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 227 ร่วมกันจับกุมตัวนายวิชัยเรืองโสมอายุ 31 ปี ชาวอำเภอเขมราช ได้พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 378 เม็ด โดยจับกุมได้กลางไร่มันสำปะหลัง ทางทิศเหนือบ้านโนนประทาย ตำบลหนองสิม อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี สารภาพเป็นช่างซ่อมรถยนต์อยู่ที่ร้านซ่อมรถชื่อดังแห่งหนึ่ง ในเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตนถูกเลิกจ้างกลับมาอยู่บ้านที่อำเภอเขมราช ได้ประมาณ 1 ปีไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ จึงไปรับยาบ้า ซื้อยาบ้ามาจากเพื่อนชายชาวลาวที่เกาะกลางลำแม่น้ำโขงมาจำหน่าย เพื่อหากำไรเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงเข้ม จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในคืนวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ชาวบ้านมีความเชื่อว่าประตูนรกภูมิจะเปิดออก ภูตผีในนรกจะได้ออกมาเยี่ยมญาติพี่น้องในโลกมนุษย์ ด้วยเหตุนี้ญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงจัดห่อข้าวปลาอาหารนำมาเลี้ยงดูญาติพี่น้องของตนที่เสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นการทำบุญข้าวประดับดิน คือการทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ญาติผู้ตายแล้ว ถือเป็นประเพณีที่ต้องทำเป็นประจำทุกปี ชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานผลไม้ หมากพลูบุหรี่ มาห่อด้วยใบตอง และทำเป็นห่อเล็กๆ ก่อนจะนำไปวางตามโคนต้นไม้ใหญ่ หรือตามพื้นดินบริเวณรอบๆเจดีย์หรือโบสถ์ โดยการทำบุญข้าวประดับดิน ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรตสำหรับพิธีกรรมบุญข้าวประดับดินนั้นในวันแรม 13 ค่ำเดือน 9 ชาวบ้านจะเตรียมอาหารข้าวหวานห่อใบตอง ซึ่งจะเรียกว่าห่อข้าวน้อย ซึ่งมีวิธีการห่อคือใช้ใบตองห่อขนาดเท่าฝ่ามือ ส่วนความยาวนั้นให้ยาวสุดซีกของใบตอง ใส่ห่ออาหารข้าวหวาน หมาก1คำ บุหรี่1มวน เมี่ยง1คำ จากนั้นในช่วงเวลาตี 4ของวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ชาวบ้านจะไปวัดนำห่อข้าวน้อยไปวางอุทิศส่วนกุศลตามที่ต่างๆ จะเรียกว่าการยาย หรือการวางเป็นระยะระยะ ห่อข้าวน้อยหลังจากวางเสร็จแล้ว ชาวบ้านจะกลับบ้านเพื่อเตรียมอาหารทำบุญที่วัดอีกทีหนึ่งในตอนเช้า ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทุกคน หากมองผิวเผิน งานประเพณีบุญข้าวประดับดินนี้เป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับแล้ว ยังถือเป็นการฝึกฝนจิตใจให้เป็นผู้ให้ แก่ผู้ยากไร้ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่ต้องหิวโหย ที่อาจจะเดินผ่านมายังบริเวณที่วางห่อข้าวน้อยนี้ไว้ตามทาง ชำระล้างความตระหนี่ถี่เหนียว ความเห็นแก่ตัวในจิตใจคนเราได้เป็นอย่างดี